ท่านผู้ชมคะรายการคัดข่าวเด่นของเราค่ำคืนนี้นะคะได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านพันตำรวจเอกดร.นรัตน์ เศวตนันท์นะคะอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ วันนี้พูดคุยกับท่านอธิบดีนรัตน์นะคะเพราะว่ามีหลายคนที่จะทราบนะคะว่าเวลาที่เราลำบากเดือดร้อนไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยหนึ่งในหน่วยงานของภาครัฐที่เราจะสามารถขอความช่วยเหลือได้ก็คือกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราได้ยินข่าวก็คือเรื่องของกองทุนยุติธรรม
ยุติธรรมครับ
หลายคนสงสัยนะคะว่าเอ๊ะกองทุนยุติธรรมคือกองทุนอะไรแล้ว มีขึ้นมาเพื่ออะไรคะท่านอธิบดีคะ
ครับนโยบายสำคัญของรัฐบาลปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ นโยบายหนึ่งเนี่ยก็คือการลดความเหลื่อมล้ำของพี่น้องประชาชนระหว่างคนรวยกับคนจนคนมีกับคนไม่มีหนึ่งในกระบวนการลดความเหลื่อมล้ำนั้นเนี่ยมันก็เกิดความเหลื่อมล้ำในเรื่องการเข้าถึงความยุติธรรม หรือการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมนะครับ ที่มีคำกล่าวมาว่าคนรวยทำผิดแล้วนอนบ้านส่วนคนจนทำผิดนอนคุก
ค่ะ
อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างในด้านรายได้ก็ดีฐานะทางสังคมก็ดีหรือศักยภาพในการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็ดีนะครับกระทรวงยุติธรรมโดยท่านรัฐมนตรีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีนโยบายชัดเจนในการที่จะสนับสนุนกองทุนยุติธรรมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีบัญญัติไว้ในการแถลงนโยบายของรัฐบาลนี้ด้วยนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือจะต้องส่งเสริม กองทุนยุติธรรมเนี่ยให้เป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชนที่เขาลำบากยากแค้นไม่สามารถจะเข้าถึงได้ง่ายๆนะครับผมกล่าวเรียนโดยสรุปว่าวัตถุประสงค์ของกองทุนเนี่ยนะครับสามารถให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมายื่นคำร้องขอนะครับเอาไปใช้จ่าย เกี่ยวกับเรื่องต่างๆในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมยกตัวอย่าง4เรื่องง่ายๆก็คือเรื่องแรกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ท่านถูกจับกุมคุมขังดำเนินคดี นะครับถ้าเป็นคนร่ำรวยมั่งมีเนี่ยก็มีเงินจ้างทนายมีเงินประกันตัวออกมานอนบ้านก่อนแต่ถ้าเป็นคนจนเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องนอนคุกเรามีเงินก้อนหนึ่งสามารถที่จะให้ท่านนะครับขอเอาไปใช้ในการเป็นเงินประกันเพื่อให้ท่านได้เสนอคำร้องต่อศาลให้ท่านพิจารณาปล่อยตัวชั่วคราว
ค่ะ นี่คือขอยืมใช่ไหมท่าน
หมายถึงว่าขอยืมโดย
เป็นลักษณะ
มีการค้ำประกันมีผู้ยืนยันว่าจะไม่หนี นะครับหมายความว่าในระหว่างที่ดำเนินคดีเนี่ย
ค่ะ
คนยากคนจนบางท่านเนี่ยไปตัดไม้ยูคาลิปตัสบังเอิญไปอยู่ในพื้นที่ของกรมอุทยานกรมป่าไม้ถูกจับกุมดำเนินคดีรายได้ก็น้อย ถ้าไม่มีเงินประกันตัวเนี่ยก็ต้องไปนอนคุกพ่อแม่ลูกเมียใครจะดูแลเงิน household income ก็ไม่เกิดเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาเงินกองทุนยุติธรรมเนี่ยไปวางให้ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต่อสู้คดีไปผิดจริงก็รับโทษศาลท่านจะลงโทษจำคุกหรือรอลงอาญาหรือจะปรับอะไรก็สุดแล้วแต่ท่านถ้าท่านกลับมารายงานตัวเงินกองทุนนี้ก็จะกลับคืนมาสู่เราพูดง่ายๆเป็นเงินไปวางประกันเพื่อซื้ออิสรภาพให้ท่านในระหว่างที่ถูกดำเนินคดีเรื่องที่2ก็คือ
ค่ะ เฉพาะหน้า
มีปัญหาทางกฎหมายอึดอัดคับข้องอยากจะฟ้องร้องดำเนินคดีกับเพื่อนบ้านหรือคนที่มารังแกรังคัดเขาอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ไม่มีเงินจ้างทนาย เรามีเงินจากกองทุนยุติธรรมให้ฟรีเลย
อ๋อ
ในการไปจ้างทนายจะดำเนินคดีอาญาก็ได้คดีแพ่งก็ได้คดีปกครองก็ได้นะครับอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ช่องทางการใช้เงินในวัตถุประสงค์ที่2
แต่อันนี้ต้องอยู่ในลักษณะว่าเราถูกรังแกเราคือผู้เสียเปรียบ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เราไม่ผิดอย่างนั้นใช่ไหมคะ
เราก็คงถ้าเป็นฝ่ายไปหาเรื่องเข้าไปทำผิดเองอะไรเงี้ยก็คงจะไม่ได้
อ๋อ
นะครับ
อันนี้ก็ขึ้นกับวิจารณญาณของกรมว่าจะพิจารณาอ๋อ
ของคณะกรรมการนะครับมีคณะกรรมการซึ่งคณะกรรมการบริหารกองทุนยุติธรรมเนี่ยมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานมีท่านปลัดเป็นรองประธานมีรองปลัดมีผมเป็นเลขานุการมีผู้ทรงคุณวุฒินะครับเจ้าหน้าที่ผู้แทนกระทรวงการคลังสำนักงบประมาณต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ในกรมคุ้มครองแล้วก็มีกรมสอบสวนคดีพิเศษ DSI
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
กรมบังคับคดีสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐหรือปปท.เนี่ยเข้ามาเป็นองค์ประกอบช่วยกันพิจารณาด้วย
อ๋อ ไม่ใช่ยื่นมาแล้วได้ทุกรายนะคะท่านผู้ชมก็ต้องดูเหตุ
ครับ ก็ต้องเข้าหลักเกณฑ์หลักการยกตัวอย่างผมพูดย้อนไปว่า
ค่ะ
กรณีขอเงินประกันตัวเนี่ยโดยหลักๆที่เราจะพิจารณาให้เนี่ยก็คือ1ต้องไม่ใช่ผู้กระทำความผิดนะครับเช่นมาถูกกลั่นแกล้ง
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับหรือว่าอย่างที่3มีฐานะยากไร้ถ้าเข้าองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็
ค่ะ
ส่วนมากมักจะให้นะครับอันที่2ก็คือเรื่องขอเงินไปเป็นค่าทนายฟ้องร้องคดีอันที่3ค่าธรรมเนียมศาล
ค่ะ
นะครับและอย่างที่4เนี่ยค่าเดินทางค่ายานพาหนะอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เบิกจ่ายขอเงินได้ครับ
อ๋อค่ะ ค่ะโดยการขอเงินกองทุนนี้จะไม่มีเรื่องดอกเบี้ยไม่มีเรื่องค่าธรรมเนียม
อ๋อไม่มีครับเป็นเงินให้เปล่าเป็นงบประมาณของทางราชการ
ค่ะ อ๋อ
นะครับซึ่งจะให้เปล่าอย่างจ้างทนายเนี่ยเราก็จะจ้างทนายให้แต่เราอาจจะต้องเป็นผู้ติดต่อเองนะครับไม่ได้หมายความว่าให้เงินสดไปแล้วเดี๋ยวกลายเป็นว่า
อ๋อค่ะ แล้วท่านก็ไปหาทนายเองอย่างนั้นไม่ใช่ใช่ไหมคะ
หรือกลับไปบ้านบอกเอาใช้เงินสดดีกว่าไม่ต้องไปจ้างทนายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดปัญหานะครับแต่ว่ามีเฉพาะเงินประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวเท่านั้นเนี่ยต้องทำสัญญาต้องมีผู้มาค้ำประกันเพราะเงินเหล่านี้เป็นเงินหลวงนะครับเงินของหลวงเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถูกไหมครับ
อ๋อ อืมๆ ค่ะ ค่ะต้องคืน
ก็จะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นต่อไปเรามาประกันตัวท่านในขณะที่ท่านถูกดำเนินคดี
ค่ะ
ท่านก็ต้องมีพันธะผูกพันที่จะต้องกลับมารายงานตัวตามคำสั่งศาล นะครับถ้าศาลตัดสินลงโทษว่าผิดเนี่ยท่านก็ต้องมารายงานตัวรับโทษอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเงินก็จะได้คืนมาไปช่วยรายอื่นต่อไปนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ ก็คือ ขออนุญาตเรียนถามนะคะงบประมาณตรงนี้เนี่ยเรามีเยอะไหมคะท่านอธิบดีนรัตน์ครับเพียงพอ
ในแต่ละปีเนี่ยขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมเข้าใจว่ามีประมาณ120 ล้านนะครับสำหรับใช้จ่ายนะฮะในแต่ละปีงบประมาณ
ค่ะ พอไหมคะกับผู้ที่ขอความช่วยเหลือ
ก็ยังเพียงพออยู่นะครับแต่ว่ากรมก็กำลังคิดว่าทำยังไงจะลดความเหลื่อมล้ำได้มากขึ้นก็คงจะต้องมีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือจากสื่อเช่นวันนี้คุณออนมาให้ความกรุณามาเนี่ยนะครับเผยแพร่ให้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ผู้คนที่อยู่ในภาวะยากลำบากเข้าไม่ถึงกระบวนการยุติธรรมเนี่ยก็จะได้มีช่องทางมา นะครับยื่นคำร้องขอใช้เงินดังกล่าวครับ
โดยกระบวนการที่เราดำเนินการมาเนี่ยนะคะ เราสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในปีนี้ได้มากขนาดไหนคะท่านคะ
ก็ในปีนี้เนี่ยนะครับปีงบประมาณ57เนี่ยนะครับซึ่งเพิ่งสิ้นสุดไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ 30 กันยายนที่ผ่านมาค่ะ
มีคำร้องขอเข้ามาประมาณ 2,000 คำร้องนะครับ
2,000 คำร้องเลยเหรอคะ
2,000 คำร้องแล้วก็เราช่วยเหลือได้คดีเสร็จสิ้นไปประมาณ
ค่ะ
1,600 กว่า นะครับใช้เป็นเงินไปก็ประมาณ50ล้านบาท
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าย้อนไปตั้งแต่ปี 49 มีระเบียบออกมาใช้เนี่ยก็รวมๆแล้วเนี่ยดูแลประชาชนไปประมาณ 12,000 ราย นะครับใช้เงินไปประมาณ263ล้านบาทนะครับโดยประมาณ
อ๋อ ค่ะ ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการของเราไหมคะว่าเขารู้สึกยังไงกับการดูแลของภาครัฐอย่างนี้อะค่ะ
บางรายก็ดีใจนะครับบางรายก็ดีใจก็ไม่คิดว่ารัฐเนี่ยจะมีสวัสดิการมีผลประโยชน์ในคราวเคราะห์นะครับมีสิทธิประโยชน์ในคราวเคราะห์หรือว่ามีช่องทางการช่วยเหลือคนเดือดร้อนเนี่ยนะครับให้เขาเข้าถึงความยุติธรรมได้นะครับดังที่ทราบมาว่าคนฐานะไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีเงินจ้างทนายฐานะทางสังคมก็ไม่ได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หรือใครที่พอที่จะ
ช่วยได้
ช่วยเหลือเขาได้ทางคดีนะครับไม่รู้จักทนายความเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเงินนี้เนี่ยก็
ค่ะ
พี่น้องประชาชนบางรายก็ถึงขั้นน้ำตาไหล นะครับว่าไม่คิดว่ามันมีไอ้นโยบายดีๆของทางภาครัฐอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ใครมาช่วยอย่างนี้
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ ผมแล้วก็พี่ๆน้องๆข้าราชการเจ้าหน้าที่พนักงานราชการในกรมเนี่ยมีกำลังใจทำนะครับเพราะงานของเราเนี่ยเป็นงานในเรื่องสังคม
ค่ะ
ที่ให้ความช่วยเหลือเยียวยาเหยื่อนะครับช่วยเหลือลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยและเราก็มีความชื่นใจที่เห็นพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์ได้รับการคลี่คลายแก้ไขปัญหานะครับ
ค่ะ เหมือนทำงานไปด้วยแล้วก็ทำบุญไปด้วยนะคะคือได้มีโอกาสช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนซึ่งแน่นอนนะคะทุกๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ตามถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสทำงานไปด้วยช่วยเหลือคนไปด้วยก็คงเปรียบเสมือนทำบุญไปด้วยเหมือนกับที่กรมคุ้มครองสิทธิพยายามช่วยอยู่นะคะพี่น้องประชาชนนะคะถ้าจะเข้าถึงสิทธินี้นะคะท่านอธิบดีนรัตน์อยากจะฝากอะไรกับประชาชนเชิญเลยค่ะ
อย่างที่ผมเรียนนะครับถ้าไม่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมไม่ทำผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ท่านตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมก็ดีตกเป็นแพะก็ดีนะครับหรือว่ามีความประสงค์ที่จะขอเงินจากกองทุนยุติธรรมเนี่ยไปช่วยเหลือในด้านประกันตัวก็ดีจ้างทนายค่าธรรมเนียมศาลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ติดต่อมาได้ที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับเราก็อยู่ที่อาคาร A นะครับอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์นะครับศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยนะครับหรือว่าติดต่อมาที่เบอร์ด่วนนะครับ 1111 ต่อ
ค่ะ
77 นะครับหรือว่ามีเว็บไซต์ของกรมนะครับ www.rlpd.go.th www.moj.go.th นะครับ
ติดต่อได้ แล้วถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดล่ะคะท่านอธิบดีคะ
ติดต่อได้ ต่างจังหวัดก็มีสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะครับซึ่งมีที่ทำการอยู่ตามหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยหลากหลายแต่ว่ามีครบถ้วนทุกจังหวัดนะครับท่านก็สามารถที่จะเดินทางเข้าไปติดต่อที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดได้ทั่วทุกจังหวัดนะครับในประเทศไทยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สามารถติดต่อได้ทั้งในเรื่องของกองทุนยุติธรรมหรือว่างานในภารกิจต่างๆงานเยียวยาได้หมดเลยทั่วประเทศนะฮะท่านผู้ชมเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านอธิบดีนารัตน์อย่างยิ่งขอบพระคุณค่ะ
เงินเยียวยาด้วยครับ ได้หมดครับ ครับขอบคุณคุณอนุมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ